สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์วันหยุดของหลายๆคนนะคะเรามาคอนเทนต์นี้กัน เขาส่องเราทำไม ถ้าคุณมีประเด็นกับคนที่คุณรักหรือความสัมพันธ์ที่เขามาชอบแอบส่องเราอยู่เสมอเสมอไม่ว่าจะส่องสตอรี่ส่องเฟซบุ๊กส่องนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยในแพลตฟอร์มต่างๆ เขาส่องเราทำไมคะ นะเขามีใจหรือเขามีเน็ต <laughs> หรือเขาส่องไปงั้นหรือเขาเลื่อนผ่านแล้วมันยัง run ไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมาดูซิเขาส่องเราทำไม นะจ๊ะมากันที่ธาตุนะอาจารย์ทำเป็นธาตุนะคะ ธาตุแรก ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะขอด้วยความสัมพันธ์ก่อน main energy ที่ผ่านมาของคุณสองคนนะจ๊ะเป็นความสัมพันธ์แบบไหน ที่ผ่านมามันจบกันไปแล้วเหรอคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะ มองแล้วมันไม่สามารถพัฒนาได้เพราะว่า ใครบางคนที่นี้ไม่โสด แล้วก็มันเหนื่อยเนาะกับความสัมพันธ์แบบเนี้ย มันดูมีความมีเยื่อใยมีความรักอยู่ตรงนี้นะคะแต่มันดูเหมือนการไม่แสดงออกถึงความสัมพันธ์ไม่แสดงออกถึงท่าทีไม่แสดงออกถึงความต้องการคืออยากได้แต่ก็นิ่งๆคืออยากได้อยากทำอาจจะทำไม่เป็นโดยความเป็นคนของคุณเป็นคนแบบนั้นคุณอาจจะดีลกับ ธาตุดินพฤษภกันมังกรไฟเมษสิงห์ธนูนะจ๊ะมังกรมีมังกรเข้ามาด้วยเดี๋ยวนะคะ แล้วก็น้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูผูกจิตผูกใจผูกวิญญาณมันมีความถูกอกถูกใจกันมากๆเลยนะ มันมีความถูกอกถูกใจต้องตาต้องใจต้องอารมณ์ความรู้สึก เห็นกันครั้งแรกหรือเห็นกันแล้วเรารู้สึกถึงแรงดึงดูดมหาศาลที่จะเข้าไปหาคนคนนี้เข้าไปแบบไม่คิดหน้าคิดหลังเลยด้วยซ้ำ เราก็รู้สึกถึงเขาว่าเขาก็รักเรานะแต่เขาไม่แสดงออก เหมือนเขาเก๊กๆไหมเก๊กๆแสดงออกไม่เก่งก็ชอบแต่ก็ไม่เคยเข้าหาคนอื่นด้วยนิสัยด้วยพื้นฐานของเขา อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาใจอาจจะไม่หวาน อาจจะนิ่งๆลักษณะแบบนั้น แต่ใครในที่นี้อาจจะไม่โสดเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันก็เลยอาจจะดูแล้วว่า มันดูเหนื่อยมันดูเราอาจจะมีความคิดไปคนละทิศคนละทางในความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยกับความสัมพันธ์ค่ะ มันเหนื่อยแล้วมันก็เลยรู้สึกถึงอารมณ์ที่ทำไมถึงจบล่ะทำไมถึงรู้สึกว่าถึงไปกันไม่ได้เพราะว่าอาจจะมองว่าใครคนหนึ่งในที่นี้เนี่ย มันน้อยเนื้อต่ำใจในความเรารู้สึกว่าเรา ชอบเขามากๆ แต่ว่าการชอบมากๆหรือความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าพัฒนาไปได้ไม่ค่อยดีนัก ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เขาดูนิ่งเขาไม่ได้แสดงออกถึงความต้องการความอยากได้ความใส่ใจเรามากสักเท่าไหร่ นะคะคุณก็อาจจะรอถึงความสัมพันธ์นี้มานานแล้ว แล้วมันก็ไม่ work แล้วก็มองถึงความสัมพันธ์ที่ต่อไป ถึงจะมองไปในภายภาคหน้าเนี่ย มันก็ไม่โอเคอยู่ดี บางคนก็อาจจะเพียงแต่ว่าเรารู้ทั้งรู้ว่าเขาก็มีเจ้าของแล้วล่ะเพียงแต่ว่าเราอยากได้ ไม่ต้องการอะไรมากขนาดนั้นหรอกแต่อยากได้ความรู้สึกถึงการเติมเต็มในเรื่องของ passion ของเรื่องของอารมณ์สิ่งที่เราขาดหาย อารมณ์แบบนั้นนะคะ บางทีความรักครั้งนี้คุณอาจจะใช้สัญชาตญาณของคุณเอง โดยสัญชาตญาณมันได้รับรู้ถึงความไม่ make sense ไม่ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำอะไรก็ตามหรือในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามคุณรู้สึกถึงความไม่เต็มที่ไม่เต็มร้อยไม่ ความไม่จริงใจ แต่จริงๆตอนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ก็อาจจะอยากจะศึกษาคนคนนี้ไปก่อนอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะเรียนรู้กันให้มากกว่านี้แต่ว่า พอได้เรียนรู้ไปได้พัฒนาไปได้เข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้ว มันไม่เติมเต็มโจทย์ที่คุณต้องการ และสัญชาตญาณมันบอกคุณได้ว่า เขาไม่ได้จริงใจหรือชอบเราจริงๆ ประมาณนั้นนะคะ สัญชาตญาณแรงนะคะคุณเองเนี่ยบางทีคุณก็ใช้สมองควบคู่ไปกับหัวใจ แล้วก็มีความขัดแย้งความขัดแย้งคือความรู้สึกที่เรารู้สึกถึงเขา เราว่าคนคนนี้คงไม่ใช่สำหรับเราแล้วล่ะเราชอบจริงเรารักมากเราต้องการมากแต่เราไม่ได้อะไรเลย กับความสัมพันธ์นี้ มันทำให้คุณรู้สึกต้องถอยออกมาสักก้าวนึงละต้องถอยออกมาแบบ ถอยแบบหันหลังถอยแล้วล่ะ อารมณ์เนี้ย คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นมังกรพฤษภค่ะ พิจิกค่ะ เริ่มมองถึงรางความสัมพันธ์ที่มันไม่สุข คิดว่าควรจะกลับ ถอยหลังออกมาสักก้าวสองก้าวเพื่อมองให้ถ่องแท้ในความสัมพันธ์ แล้วก็เริ่มรักตัวเองเป็น ตอนก่อนที่เห็นก็หลงอาจจะมีความรุ่มหลงมีความรักมีความต้องการแต่คุณถอยออกมาแล้วคุณเห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้น มันมากขึ้น คุณก็เริ่มกลับมารักตัวเองแล้วค่ะอารมณ์นี้นะจ๊ะอ่ะ เขาส่องคุณทำไม ทำไมเขาถึงส่องคุณบางคนยังแอบมาส่องสตอรี่บางคนก็ยังมากดไลค์ในช่องทางต่างๆเพื่ออะไร <laughs> เพื่ออะไร <laughs> ส่องทำไม อ่ะ มาดูจิตดูใจเขากันเขาส่องคุณทำไมคะ ลมเมถุนตุลกุม เขามาส่องคุณทำไม บางทีในความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนเขาอาจจะมองว่าเราก็ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้นะ เป็นมิตรภาพที่ดี เขาส่องคุณทำไม เขาอยากรู้แหละจริงๆเขาอยากรู้แหละ ว่าคุณ ยังคงคิดถึงเขาไหม ยังคงรักเขาอย่างที่เคยรักไหมคุณมีความสุขดีหรือเปล่า คุณมีใครใหม่ไปแล้วหรือยัง เขาอยากรู้ เขาอยากรู้ อยากรู้ว่าชีวิตคุณเป็นอย่างไง ดูเขามองคุณเนี่ยดูคุณมีเสน่ห์มากๆเพราะฉะนั้นคุณอาจจะไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครก็ตาม หรือฐานะการงานการเงินหรือฐานะหรือ ชีวิตคุณอะเป็นยังไงในแต่ละวัน ในแต่ละ วันที่ผ่านมาที่เราไม่ได้คุยกันเนี่ย ชีวิตคุณเป็นยังไง เขาอยากรู้แหละ อยากรู้แล้วก็อยากรู้สิ่งที่อยากรู้จริงๆคือคุณเริ่มต้นใหม่กับใครแล้วหรือยัง มีใครไหม ด้วยเสน่ห์ของคุณด้วยหน้าตาด้วยโปรไฟล์ของคุณเนี่ยมันก็ต้องควรจะมีคนใหม่แล้ว ใจของคุณน่ะยังเป็นใจหัวใจของคุณยังเป็นใจดวงเดิมอยู่ไหมเปลี่ยนไปแล้วหรือยัง เขาแอบส่องคุณเพราะเขาอยากรู้ค่ะ อยากรู้อยากเห็นเรื่องชาวบ้านเป็นงานของเรา <laughs> คือคุณดูมีอิสระ คุณดูมีอิสระในความคิดในการกระทำ ดูมีชีวิตดูมีเพื่อนฝูงเยอะ เขาอาจจะมองว่าคุณเดี๋ยวก็ไปโผล่ทางนู้นเดี๋ยวก็ไปโผล่ตรงนี้เพื่อนฝูงเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเปิดตัวใครไปหรือยัง ส่องแล้วก็แอบแบบ แอบเคืองเคืองแอบเคืองเคือง นิดนึงแอบหมั่นไส้เขาเรียกแอบหมั่นไส้นิดนึง เขาส่องเราทำไม ส่องแล้วก็น้อยใจอยู่นะ อารมณ์ของการส่อง เราก็ทำให้ตัวเองหงุดหงิดอยู่นะใช่ เขายังเจ็บอยู่เลยนะ เขายังคิดถึงอยู่เลยนะ ถ้าถามว่าเขาคิดถึงไหม ใช่ เขายังหาคำตอบไม่ได้เลยในวันที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์อ่ะ เพราะบางคนนะจบกันแบบหรือถอยออกมาแบบไม่ได้พูด ไม่ได้คุย ได้แต่บอกว่าเลิกกันแล้วจบตูมแล้วไม่ได้มีการเคลียร์ใจ ไม่ได้มีการที่จะพูดคุยกันอีกเลย อารมณ์ประมาณนี้ ก็อาจจะยังค้างคาใจในสิ่งต่างๆที่อยู่ในใจ แต่ถามว่าจะพูดไหมล่ะก็คงไม่พูดหรอก แต่แค่แอบสงสัยว่าที่ผ่านมาเนี่ย คือทำไมอ่ะทำไมถึงถอยออกมาทำไมถึงจบทำไมถึงถอยไป อยากรู้แต่ไม่อยากถาม อยากรู้แต่ก็กลัวคำตอบนะ ไม่ใช่ว่าไม่กลัวคำตอบ เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงสิทำไมจะไม่คิดถึง The Lover ก็ยังคิดถึงอยู่นะ ยังมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน ยังมีความรู้สึกที่ใจมันยังถึงใจยังลืมไม่ลงกับความสัมพันธ์ เขาก็รู้สึกถึงคุณเนี่ย เคยเป็นเนื้อคู่กับเขาเหมือนกันนะ ลักษณะของคุณอาจจะเป็นคู่มาแต่ชาติอดีต ลืมไม่ลงทำไมคนคนนี้ไม่เหมือนคนอื่นที่เคยเจอมา เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ในตัวเองมากๆ แล้วก็มีบุคลิกลักษณะที่เป็นตัวตนของตัวเองอย่างชัดเจน นะจ๊ะ คิดถึงแหละ แต่ก็ทำใจอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแหละ ก็ทำใจ เขาก็ไม่ได้คิดจะเหนี่ยวรั้ง เขาก็ไม่ได้คิดจะวิ่งตาม ไม่ได้คิดจะอธิบาย หรือไม่ได้คิดจะบอก หรือไม่ได้คิดจะทำอะไร สิ่งที่เขาทำได้คือทำใจยอมรับกับการตัดสินใจของคุณ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง ถ้าจะให้เขามานั่งอธิบายนู่นนั่นนี่ หรือนั่งง้อนั่งงอน คงไม่ใช่คนคนนี้นะคะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะมีราศีธนูแล้วก็ราศีเมถุน โอเคไหม นี่คือการส่องของเขาเนี่ยจ้ะ ส่องเพื่อแบบก็อยากรู้แหละ อยากรู้อยากเห็นนะคะ บางคนก็แอบเสียดาย แอบเสียดายบ้าง โอเคไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปฉันบอกด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ